มากมายหลายคนครับที่ไม่ได้ทักทายวันนี้นะครับเรามาร่วมช่วยกันรักษาขนบธรรมเนียมประเพณีแห่งสายน้ำขอบคุณเยอะขอบคุณมากมายด้วยนะครับน้องๆทุกคนเลยนะครับแสดงความดีใจกับผู้ชนะและขอเป็นกำลังใจกับผู้แพ้พวกนายแน่มาก
ครับในนามคณะเจ้าภาพนะครับ ก็ต้องขอบคุณ ครับก็ต้องขอบคุณ ทีมงานพันข้าวเหนียวนะครับปีหน้าก็คงจะมาอีกเหมือนเดิมครับเราช่วยกันครับขอบคุณทุกๆท่านทุกๆทีมเรือนะครับที่มาร่วมกันแข่งขันเรือยาวประเพณีในปีนี้ได้สำเร็จลุล่วงด้วยดี
สุดยอดมานะขอบคุณนะครับ
ครับ
พี่น้องจากอุบลทีมงานพันกอยา แล้วก็น้องๆจากทีมงานด้วยขอบคุณพี่น้องผมว่ามหาราชโค้ชเต้โค้ชสิงห์จากอุบล และก็ นายช่างผู้ยิ่งใหญ่ครับพวกนายแน่มา
ขอบคุณครับผู้นำครับขอบคุณเจ้าภาพขอบคุณผู้ใหญ่ใจ
ก และโค้ชจอมด้วยนะครับ
ขอบคุณท่านนายกครับขอบคุณผู้นำทุกท่านเลยวันนี้เราต้องลาจากท่านก่อนโชคดีมีความสุขทุกทุกท่านเลยนะครับไปลาจากกันกับบทเพลงที่มีชื่อว่า ขึ้นฮอดไนเด้อมาสั่น นะครับ
คุณขอบ